เสียงปริศนา บนฝาผนังห้อง เรื่องมีอยู่ว่า เราย้ายมาทำงานที่พัทยา เราทำงานเป็นเชฟที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา ตอนที่ย้ายมาใหม่ๆเราไม่ค่อยจะมีเงินเช่าห้องดีๆอยู่ เราก็เลยตัดสินใจไปเช่าห้องแบบแบ่งให้เช่า คือข้างล่างจะทำเป็นบาร์ ด้านบนจะเป็นห้องพักเล็กๆให้คนเช่าอยู่ ราคาค่าเช่าก็ตกเดือนละ 1,500 บาท น้ำไฟฟรี เราเห็นว่ามันถูกดี เราก็เลยไปเช่าอยู่ คืนแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเพราะเราทำงานเหนื่อยก็ไม่รู้ คืนแรกก็เลยหลับสบาย แต่ในคืนที่สองความสยองก็เข้ามา เราเลิกงานเที่ยงคืนกลับถึงห้องก็อาบน้ำ เตรียมกำลังจะนอน แต่ก็ยังไม่หลับ เพราะเสียงเพลงที่บาร์มันดังขึ้นมาข้างบนเบาๆ เราก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาเล่น เล่นไปสักพัก เราก็ได้ยินเสียงเล็บขูดกับฝาผนังห้อง ที่ห้องเขาใช้ไม้อัดมาแบ่งเป็นห้องๆให้คนเช่า เสียงขูดฝาผนังห้องเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สักพักก็มีเสียงรองเท้าส้นสูงเดินไปมา เราคิดว่าสงสัยจะมีคนมาเช่าห้องข้างๆเรามั้ง เราก็เล่นมือถือต่อไปโดยไม่ได้คิดอะไร จนตีสองบาร์ข้างล่างก็ปิดเพลงทุกอย่างเงียบสงบลง มีเพียงเสียงเล็บที่ขูดฝาห้อง เสียงนี้กลับมาอีกแล้ว เราพยายามจะไม่คิด และเริ่มพยายามจะหลับตา ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองหลับ ยิ่งดึก เสียงเดินไปเดินมาก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงเดินพร้อมกับเสียงเล็บขูดข้างฝาผนังห้องเรา เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เราเริ่มสวดมนต์ทำจิตใจให้สงบ เสียงเดินและเสียงเล็บเริ่มค่อยๆหายไป ในใจก็คิดว่า ใช่แน่แล้ว เจอดีเข้าให้แล้ว จนเราเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ รู้สึกตัวอีกที เหมือนมีเสียงเด็กมาเรียก
พี่ พี่ ตื่น ตื่น ไม่ไปทำงานเหรอ
เสียงเรียกแว่วๆในหู เราก็สะดุ้งตื่น เช้าแล้วนี่ เราก็เลยรีบอาบน้ำไปทำงาน ขณะนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงวัน วันนั้นทั้งวัน เราคิดแต่เรื่องเดียว คิดกลับไปกลับมาว่า สิ่งที่เราได้ยินมันคือเสียงคนข้างห้องหรือเสียงอะไรกันแน่ คืนนี้ต้องได้รับคำตอบให้ได้ เมื่อเลิกงานกลับถึงห้อง เที่ยงคืนกว่าๆ เรารีบอาบน้ำ รีบเข้านอน เราหยิบมือถือมาเล่นเกม เสียงเพลงจากบาร์ก็ดังมาเบาๆ เราเล่นเกมและคิดในใจว่า อย่ามีอะไรผิดปกติอีกเลยนะ ตีสองผ่านไป เสียงเพลงเงียบลง เสียงปิดประตูบาร์ดังขึ้น นั่นแสดงว่า ตอนนี้จะมีแค่เราเท่านั้นในตึก ลืมบอกไปว่าทั้งตึกมีเราอาศัยอยู่แค่คนเดียว ห้องอื่นๆยังไม่มีคนมาเช่า ทุกอย่างเงียบสงบลง เสียงเล็บขูดกับฝาผนังห้องก็ดังขึ้นทีนี้เราก็ขนลุกสิคะ ในใจก็คิดว่า จะมาทำไม เรากลัวนะ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นข้างหูเรา มันเป็นเสียงที่เย็นเยือก ขนหัวเราตั้งแบบไม่ได้นัดหมาย ใช่และชัวร์เลยสิ่งที่เราคิดถูกหมดทุกอย่าง เสียงเดินที่ได้ยิน เสียงเล็บที่ขูดไปกับข้างฝาผนัง เราไม่ได้คิดไปเอง และทุกครั้งที่ได้ยิน เราจะยังไม่หลับ จะมีแค่เสียงเด็กมาปลุกตอนเที่ยงๆเท่านั้นที่ได้ยินตอนหลับ เราไปทำงานตามปกติ และทำทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนวันหนึ่งเราไม่สบายเป็นไข้ปวดหัวมาก เรากึ่งหลับกึ่งตื่น ทันใดนั้น สายตาเราก็ไปสบตาคู่หนึ่ง เป็นผู้หญิงผมยาวๆ ใส่ชุดเก่าๆ ลอยอยู่บนเพดาน เขาลอยลงมาลงมา จนตัวเราจะติดกันอยู่แล้ว สายตาเราจ้องมองกัน พลันเราก็พูดขึ้นว่า
พี่ พี่อย่ามาหลอกหนูเลย วันนี้หนูไม่สบาย ปวดหัวมาก หนูกลัว
เราพูดจบ มือของเธอคนนั้นก็มาแตะที่หัวเรา อาการปวดหัวเราก็หายไปเฉยเลย แล้วเธอก็หายไปต่อหน้าต่อตา เราหลับไปทั้งๆที่กลัวจนแทบสิ้นสติ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าของอีกวันหนึ่งแล้ว อาการปวดหัวตัวร้อนก็หายไป เรารีบลุกไปใส่บาตรและระลึกถึงเธอผู้นั้นให้ได้บุญที่เราทำในวันนี้ เรากลับห้องมาด้วยจิตใจกล้าหาญมากขึ้น เอาความกลัวทิ้งไปให้หมด เท้าเราก้าวขึ้นบันไดทีละก้าวทีละก้าว เสียงเหมือนมีคนเดินตามมาทีละขั้นบันไดตอนนี้ความกลัวหมดไปแล้ว เราพูดขึ้นดังๆว่า
หนูมาจากต่างจังหวัด หนูไม่มีที่ไป หนูขออยู่อาศัยหลับนอน โปรดอย่าได้มาเบียดเบียนกันเลยนะคะ ให้ต่างคนต่างอยู่ ถ้าอยากหลอกก็ขอให้มาในรูปของเสียง อย่ามาให้เห็นเป็นตัวเลย หนูจะหมั่นทำบุญไปให้ เริ่มต้นคืนนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็อาศัยอยู่ที่นั่นยาวนานถึง5 เดือนเต็มๆ และไม่มีวันไหนเลยที่จะไม่โดนผีหลอก แม่เราบอกว่าตอนเราเด็กๆอายุประมาณ8 ขวบ เราเคยเป็นไข้เลือดออก เลือดไหลออกจากปากและจมูก หัวใจหยุดเต้นไปเกือบ1 นาทีและนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เรามักจะเห็นและสัมผัสถึงวิญญาณ เพราะหลังจากนั้นเราจะชอบพูดเสมอๆว่า ปู่มาแล้ว ปู่มาแล้ว ทั้งๆที่ปู่เสียไปแล้ว